ขอบคุณ Adidas Thailand นะครับ โอ้ กลิ่นเหมือนไดโนพาร์คอะ ขนมไดโนพาร์คเคยกินปะนี่คือ Ultra โฟร์ ดี ครับ หรือว่าหน้าผ้ามันเป็น Ultra Boost ตัวแรกนี่แหละ แต่เขาใส่พื้น โฟร์ ดี เดี๋ยวนะ เอ้า ผมว่ามันคือรองเท้าที่มันเป็นรองเท้าแห่งยุคของเราอะจริงๆนะ จากคนที่ใส่รองเท้าหนัง ใส่รองเท้าแบบบางบางๆ Onitsuka Tiger อะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่เขาก็เปลี่ยนมาใส่แบบนี้เพราะเขารู้ว่าเออมันมันหาความสบายได้จากสิ่งนี้ อันนี้ก็เป็นเหมือนตัวที่รำลึกถึง ตัว original ที่สร้างปรากฏการณ์นะครับ แต่ว่าเขาเอา โฟร์ ดี มาใส่ ถ้าเกิดว่าใครตาม โฟร์ ดี จริงๆเนี่ย จะรู้ว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เขาไม่บอกแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผมว่าครั้งนี้เขาไม่ได้ทำให้มันบางลง แต่เขาทำให้มันแบบมันมันนุ่มขึ้นอะแล้วมันอะอ่ะดู มันทำอย่างนี้ได้ มันเป็นหนึ่งในตัวที่สำหรับผมนะ มันต้องมีอะมันต้องเก็บเอาไว้เป็น milestone อะไรบางอย่างแล้ว แล้วกลับมาพูดถึงมันเนี่ยอย่างตัวเนี้ย ทีนี้ไอ้ตัวที่มันเป็นอย่างเงี้ย มันเยอะมากเลยแล้วมันมีปัญหาแล้วดูข้างหลัง มันไม่มีที่จะไว้แล้ว จริงๆมีคนถามไปว่ามีแบรนด์ส่งรองเท้ามาให้ผมเยอะ แต่ผมมาซื้ออะไรเองบ้าง <laughs> มันไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่านี่คือ selection ของผมที่ผมอะคิดว่าต่อให้มีรองเท้าเยอะแล้วเนี่ย ก็ยังต้องซื้ออยากได้มาก ให้ดูครับว่าปีนี้เสียเงินไปกับอะไรบ้าง ไม่มีรองเท้า ไม่มีรองเท้า Space Hippie ศูนย์หนึ่งครับ คือ Space Hippie เนี่ยซื้อยากมาก ทุกคนก็รู้ แต่ว่าผมชอบ ศูนย์หนึ่ง ที่สุดตั้งแต่ตอนมานิวยอร์กแล้ว และในที่ผมได้มา มันเล็กกว่าปกติครึ่งไซส์ด้วยนะ แปดจุดห้า แต่ว่าทนเอาครับ ถอด insole เอาจะได้เหมือนกัน insole มันเป็น ZoomX Kobe สี่ Proto Undefeated คือในแพ็คเนี่ยมันจะมีอยู่ สี่ห้า สี นี่คือสีที่ผมชอบที่สุด ซึ่งเป็นสีที่คนอื่นเขาชอบน้อยที่สุด รู้สึกโชคดีมาก อันนี้ได้มาประมาณไม่ถึง หกพัน บาทเชื่อป่ะ เป็นแบบใส่แล้วอะ่ะ มีมีรอยนิดหน่อยแต่ว่ารับได้แต่สีเนี้ยชอบมาก Air Force One เอ็น วาย ซี ตอนผมเห็นรูปนี้ครั้งแรกผมแบบยังไง เท่าไหร่ ว่ามาเลย จริงๆผมชอบ Air Force One มากอยู่แล้ว แล้วก็ชอบรองเท้าที่มันเดินได้สีสีเนี่ย สีส้มเนี่ยมันถูกใจผมมาก แต่ที่สำคัญที่สุดคือรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ตอนที่โคบี้เขาไปนิวยอร์กเราไปเล่นในสนามที่ชื่อ Rucker Park เนี่ยเขาใส่ Air Force One ไปเล่น นี่มันเข้า Nike ไทยประมาณแบบสองวันเองครับ ผมเห็นปุ๊บผมกดทันที สามพันหกร้อย บาทโหคุ้มมาก คุ้มในคุ้มอะแต่วัสดุไม่ค่อยดีนะ Nike Dunk Low Sashiko Pack ครับ คืออันเนี้ยผมมาเป็นคนชอบรองเท้าพื้นกำอยู่แล้ว ผ้ายีนด้วย แล้วก็มี craft อะไรบางอย่าง แล้วมันเข้าเว็บแบบเงียบๆ เพื่อนผมส่งลิงก์มาให้ แล้วก็ผมก็กดกดกดเอากดได้เฉยเว้ยพอส่งมาบ้านปุ๊บปรากฏว่าหมด ก็รู้สึกว่าโชคดีที่ได้มาครับ detail ดีมาก detail ดีมากๆ New Balance อาร์ ซี หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ Tokyo Design Studio ชื่อยาวไหมคืออันเนี้ยเขาเอาโมเดล พันสามร้อย เนี่ย เอาหน้าผ้ามันมา แล้วเอาพื้นของ Tokyo Design Studio เนี่ยเป็นดีไซน์พิเศษที่ทำโดยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเอามาแปะกัน ผมรู้สึกว่ามันลงตัวมากๆ แล้วสีมันแบบ พอเราเห็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีเทาของ New Balance เนี่ยมันเริ่มคิดว่าเอ้ยมันมีอะไรอยู่นั้นป่าวะ อันนี้โดน resale มาครับ แต่ว่าไม่โหดมาก คู่นี้คือเพชรในตม ผมไปงานโละมาที่ร้านพี่บ๊อบ แล้วก็เจอคนขายคู่นี้อยู่ ใหญ่กว่าไซส์ปกติผมอยู่หนึ่งไซส์ แต่ดันใส่ได้ นี่คือ Prime Olympic ครับคู่นี้มันออกมาพร้อม Flyknit Racer จำได้ไหม ที่ฟ้องกันสนั่นเลย ตอนนี้เขาออกรองเท้าผ้า knit กันเนี่ย ผมมองว่า Adidas เนี่ยทำดีไม่แพ้ Nike ครับ เพียงแต่ว่ามาทีหลังแค่นั้นเอง นี่เป็นรุ่นที่เอาจริงโคตร limited เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขา run number ตรงนี้ครับ มันเป็น Racing Flat ในสมัยนั้น สมัยยังไม่มีคาร์บอน ได้มา สองพัน บาท สุดยอดเลย สุดยอดมาก คือเขาไม่ได้ขายกันแพงหรอก แต่ผมมองว่ารองเท้าคู่นี้มันไม่รู้จะซื้อยังไง อันนี้คือหายากกว่า Yeezy Fear of God Union มีเงินเนี่ย ก็ใช่ว่าจะซื้อได้ผมบอกเลย สุดท้ายครับ บางคนถามผมว่า เฮ้ย ปีนี้แอดมินซื้อรองเท้าวิ่งมั้งปะเห็นคนอื่นส่งมาให้เต็มเลย มีนะ ผมซื้อรองเท้าวิ่งปีนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ทั้งหมด สี่ คู่ คู่ที่หนึ่งครับ New Balance Fuel Cell ที ซี คู่นี้ตอนที่มันออกมาเนี่ย มันออกมาช่วงโควิดใหม่ๆเลย มันทำให้เขาเนี่ยยังไม่มีสต็อกส่งให้ แต่ว่าผมอะอยากลองแหละ หลายๆคนถามมา ก็เลยต้องซื้อเอง ซึ่งมีส่วนลดตอนนั้นก็ก็เลยไม่โหดร้ายมากเท่าไหร่ คู่ที่สอง Vaporfly Next Percent คู่นี้บอกตรงๆว่าเสียใจที่ไปซื้อมา <laughs> เพราะว่าเพราะว่ามีแล้วก็ได้ใส่แค่ครั้งเดียวแต่รู้สึกว่าสีดำนี่มันแบบมันมันดีมากจริงๆ แล้วเห็นว่าเขาจะออกเรื่อยๆ เห็นมีรูป Vaporfly สองหลุดมาแล้วนะ อันนี้คือที่ไปเอามาเมื่อกี้นั่นแหละ อันนี้ต้องซื้อเพราะว่ามันไม่เข้าไทย มันจะไม่มีทางเข้าไทย ผมเช็คแล้ว อย่างน้อยก็ไม่ใช่ในปีนี้ครับ Skechers Speed Elite Hyper ครับ นี่คือรองเท้าของ Skechers ตัวท็อปที่เป็นคาร์บอนครับ ปีนี้มันเป็นปีของคาร์บอนใช่ไหมครับ ผมว่าในสารระบบคาร์บอนเนี่ย ผมมีเกือบครบแล้วขาดอยู่คู่เดียว แต่ว่ามีคนส่งมาแล้ว นี่คือ Brooks Hyperion Elite ครับ ตัวนี้มันดังที่เดสเขาใส่เข้าชนะ Boston Marathon ในแบบพายุใช่ป่ะ แล้วก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ไม่ค่อย popular เท่าไหร่ ยังไม่ค่อยมีรีวิวเท่าไหร่ อันนี้ต้องขอบคุณ Brooks Thailand ที่ส่งมาให้ด้วยครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วสำหรับคำตอบของอะไรบางอย่าง